ก็เกิดประเด็นขึ้นอีกแล้วครับสำหรับ Stickyrice หนึ่งในอดีตสมาชิกวง soybad ที่หลายๆคนก็รู้จัก แล้วก็มีเพลงดังมากมายหลายเพลง ก็ได้ไลฟ์สดผ่าน IG ออกมาเผยถึงสาเหตุที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกจากวง ที่เรียกได้ว่าแฉเลยแหละ เกี่ยวกับวง soybad นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องผลประโยชน์นั่นเอง แล้วข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยดีกว่า หลายๆคนก็คงจะรู้จัก soybad หรือ sadboy นั่นเอง ที่เป็นเจ้าของเพลงดังหลายเพลงเลยนะ ที่เรียกได้ว่า character เนี่ยชัดเจนมากๆ ที่ได้ใส่หน้ากากไอ้โม่งดำและไม่เปิดเผยตัวตนนั่นเอง ซึ่งต่อมาเนี่ยหลายคนก็ได้รู้นะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยเป็นใครบ้างนั่นเอง ทั้ง meyou ซิก้าวอย Stickyrice และอีกหลายๆคน แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่า Stickyrice หนึ่งในอดีตสมาชิกนะก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน IG และเผยถึงสาเหตุที่เจ้าตัวนั้นเนี่ยออกจากวงนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะเรียกว่าแฉได้ไหม แต่หลักๆเนี่ยพูดถึงเรื่องเงินที่อดีตสมาชิกเพื่อนร่วมวงทำการโกงเงินนะจากการสร้างรายได้บน YouTube และการแสดงโชว์ เมื่อเรื่องแดงขึ้นเนี่ยทำให้คนที่นำเงินไปเนี่ยก็ได้นำเงินมาคืน และประกาศลาออกในภายหลัง เราไปรับชมคลิปบางช่วงบางตอนกันเลยดีกว่า
จนมาวันหนึ่ง มันเกิดปัญหาว่าเงินที่เราทำมาตอนก่อนที่จะเปิดบริษัทนะครับผมเงินที่เล่นคอนเสิร์ตมาทั้งหมด จากการจ่ายค่าอัลบั้มไปหรือทำอะไรไปก็แล้วแต่เงินมันหายไปหมดเลย เงินมันหายไปที่นี้คือมันจับต้นชนปลายไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องเงินกันตั้งแต่แรกเราไม่รู้ว่าเงินไปไหนจ่ายอุปกรณ์ไปเท่าไหร่ รายละเอียดบิลหรือเช็คไม่มีใครเช็คเลยผมเองก็ไม่ได้เช็คผมเองก็ผิดที่ชะล่าใจว่าผมไม่ได้คิดอะไรมากผมทำเพลงอย่างเดียว ก็ไม่ได้รู้ว่าเงินไปไหนจน เรามาสืบสาวความกันไปว่าเงินมันไปไหนหาจี้กันไปก็ โอเคก็เหมือนจะ ได้หนึ่งคนในทีมที่อ่าเหมือนจะ เอาเงินตรงนั้นไปครับผมแล้วก็
ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดนะว่าจุดประสงค์การตั้งวง soybad ตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มของเพื่อนนะที่ได้ทำเพลงและไม่หวังผลรายได้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำ mixtape กันนั่นเอง ก็ได้นำ beat ใน YouTube ต่างๆเนี่ยมาทำเพลง ซึ่งต่อมาเนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียง เริ่มเปิดสร้างรายได้ ต่อมาก็เลยลงมือทำเอง ซึ่งก็ได้ตกลงกันว่านะเงินที่ได้จากการแสดงโชว์และเงินบน YouTube เนี่ยจะเก็บไว้เพื่อซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ในการทำเพลง ซึ่งแต่ละคนก็ไว้ใจกันมาก จนมาถึงตอนที่จะได้ใช้เงินจริงๆ พบว่าเงินมันหายไป ก็เลยสืบหาราวเรื่องนะ ก็ได้ไปเจอต้นตอว่ามีคนคนหนึ่งในวงเนี่ยนำเงินไป ซึ่งเขาก็ยอมรับนะ และก็ได้คืนเงินไป และก็ได้ลาออกในภายหลัง แต่ในไลฟ์สดเนี่ยทาง Stickyrice ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อบุคคลเลยนะ แบบเจาะจง ก็ถือเป็นการให้เกียรติมากๆ ซึ่งในไลฟ์เนี่ย ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ยังมีเรื่องการเซ็นสัญญากับบริษัท ซึ่งบริษัทที่พูดถึงเนี่ยเป็นบริษัท soybad ที่ตัวแทนเพื่อนเนี่ยคนที่เอาเงินไปเนี่ยก็ได้ไปทำข้อตกลงกับบริษัทเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ คราวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปัญหาบานเลยแหละซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับอัลบั้มปกสีม่วงนะมูลค่ารวม สองแสน บาทก็เรียกได้ว่าไม่น้อยเลยนะแต่เรื่องนี้เนี่ย Stickyrice เนี่ยก็ได้มารู้ทีหลังนะก็เลยต้องประกาศแยกวงในที่สุด ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันใหม่ว่าจะทำข้อตกลงกันแต่ก็น่าจะไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ซึ่งคลิปเต็ม ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยถ้าใครอยากดูผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปไปดูกันได้เลยโดยชาวเน็ตเนี่ยก็ได้โยงใยนะว่าคนที่นำเงินเนี่ยเป็นคนนี้หรือเปล่าใช่คนนี้หรือเปล่าผมเนี่ยขอไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใครและเพื่อนๆล่ะคิดว่าคนที่นำเงินของวง soybad ไปเนี่ยคืออดีตสมาชิกคนไหนก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ แต่ขอนะแสดงความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ด้วยนะครับทิ้งท้ายนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าผมเนี่ยหายไปไหนไม่ลงคลิปเลยผมก็ขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าที่ผมหายไปเนี่ยผมไปใช้ชีวิตมาก็เรียกได้ว่าผมทำงานตาม feel นั่นเองซึ่งผมก็ขอโทษแฟนคลับด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า feel มาละกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์จากผม สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้พีทสันติ